ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ พอไม่ได้จัดแบบถี่ๆเนาะก็มีความคิดถึงเหมือนกันเนาะแบบโอ๊ยอาทิตย์ละครั้งเองนะครับ ที่จะได้เจอกันนะครับ ผมก็ไปนอนคิดมา <laughs> ไปนอนคิดมาว่าจัดเรื่องอะไรดีนะ เพราะว่า นานเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จัดทุกวันเนี่ยอยากจะจัดเนื้อหาให้มันเข้มข้นหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยวันนี้นะครับ หัวข้อที่จะมาชวนทุกคนคุยเนี่ยคือว่า ห้า วิธีการที่จะเปลี่ยนคุณเป็นนักลงทุนที่เก่งขึ้นแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะว่าวิธีการที่พูดถึงวันนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ผมใช้เองนะครับ แล้วก็ผมกลับมานั่งย้อนดูเวลาเกือบสิบปีที่เป็นนักลงทุนมานะครับ ว่า ตัวเองเนี่ยได้องค์ความรู้มาจากไหนบ้าง แล้วก็ได้เทคนิคได้วิธีการได้ประสบการณ์จากที่ไหนบ้างที่อาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น หรือมีวิธีการคิดรูปแบบแบบไหนที่ ต่างจากคนอื่น เรียกว่าแบบนี้ดีกว่านะครับ ที่อาจจะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจหรือเห็นแง่มุมต่างๆ ที่หลายคนไม่เข้าใจนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้จะชวนมาดู ห้า สิ่งที่ผมได้ทำในช่วงการเป็นนักลงทุน แล้วก็รู้สึกว่า ห้า สิ่งนี้แหละที่ปั้นผมให้กลายเป็นนักลงทุนที่อาจจะอยู่รอดในตลาดได้ แล้วก็หลายคนถ้าหยิบจับไปใช้ได้ ผมก็จะยินดีมากๆนะครับ ว่าลองนำเรื่องพวกนี้ไปใช้ดูต่อว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการทำธุรกิจครับ ผมรู้สึกว่าการทำธุรกิจเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจ หุ้น มากๆมากกว่าการมองจากสายตาของนักลงทุนนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยเป็น ทำธุรกิจมาตั้งแต่ต้นและตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ หมายถึงว่าผมก็อยู่ในครอบครัวที่เป็นทำธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่เด็กนะ พ่อพ่อแม่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะถูก grooming มาถูกเลี้ยงมาแบบเจ้าของธุรกิจนะครับ ดังนั้นวิธีการคิดการบริหารเนี่ยผมจะคุ้นเคยมากๆกับการบริหารบัญชี การเงินภาษี การ operation ใดๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างกับบางครอบครัวหรือว่าบางคนที่ไม่เคยเข้าใจโลก business เลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ มันทำยังไง บางทีเนี่ย การทำ business เนี่ยมันช่วยให้เราได้เห็นความคิดจริงๆนะ เช่นอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเอาง่ายๆแค่เรื่อง working capital อย่างเงี้ยว่า เฮ้ยทำไมเวลาขยายธุรกิจแล้วต้องใช้เงินเยอะขึ้น ต้องมีเงินสดมาสำรองในการหมุนซื้อสินค้าเข้ามาทำนะครับ วงจรเงินสดคืออะไรอะไรพวกนี้คือ detail ทั้งหมดที่อยู่ใน business นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบการเงิน หรือว่าตัวพื้นฐานธุรกิจเองเนี่ย ถ้าเราเข้าใจนะครับ ถ้าเราเข้าใจ การทำธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่าคือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะเรียนรู้ได้เองนะครับแต่พอมาทำธุรกิจเนี่ยมันจะเห็นภาพมากขึ้นเช่นการ pricing การตั้งราคาการแข่งขันในอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้แนะนำว่าโอ้โหวันนี้ให้คุณออกไปตั้งธุรกิจด้วยตัวเองนะครับผมอยากแนะนำอย่างนี้ว่า อยากให้ลองเป็นหุ้นส่วนกับ business ไหนก็ได้จริงๆสักหนึ่ง business นะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่อถ้ามีเพื่อนทำธุรกิจกันร่วมหุ้นกันลองไปร่วมหุ้นกับเขาเป็นรายเล็กๆก็ได้ลงทุนไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยบางธุรกิจหลักเอ่อสำหรับอันนี้พูดถึงคนพอร์ตใหญ่เนาะบางทีแสนสองแสนเนี่ยก็ถือหุ้นบริษัทเล็กๆได้บริษัทหนึ่งแล้วใช่ไหมครับก็ลองเข้าไปกระโดดลงไปทำดูเช่นอาจจะลองรับผิดชอบด้าน operation นะครับลองรับผิดชอบด้านบัญชีลองรับผิดชอบด้านการเงินหาเงินอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ารับผิดชอบด้านการตลาดอะไรก็ได้นะครับลองเข้าไปทำดูแล้วเห็นภาพรวมของทั้งหมดว่าเออเวลาเราคิด business สักหนึ่ง business เนี่ยมันคิดยังไงเช่นวันนี้เราจะตั้งเป้าหมายว่าปีหน้าเราอยากได้รายได้เท่านี้เนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยมันทำยังไงมันต้องสำรองเงินยังไงมันต้องวางแผนในองค์กรยังไง ซึ่ง ข้อมูลพวกนี้หรือไอเดียเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่มีบอกในการเป็นนักลงทุนนะครับหรือว่ามันจะไม่ได้มีการพูดถึงในการในแง่ของการเป็นนักลงทุนเนอะถ้ามันต้องเป็นนักธุรกิจ entrepreneurship เนี่ยมันจะสร้างขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ลองทำธุรกิจดูจริงๆเนอะเป็นธุรกิจเล็กๆก็ได้เปิดร้านอาหารเล็กๆร้านเครื่องดื่มทำของขายออนไลน์เลยก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นต้องลงไปเองทั้งหมดเป็นหุ้นส่วนกันก็ได้นะครับหลายๆคนถ้าเข้าใจ รูปแบบ business เนี่ยนะครับจะทำให้เราเข้าใจตลาดหุ้นมากขึ้นเข้าใจหุ้นมากขึ้นนะครับเห็นภาพการทำงานมากขึ้นนะครับ อันที่สองนะครับคือเรียนบัญชีครับหลายคนเนี่ยก็อ่านบัญชีนะปรึกษาผมว่าโหพี่อ่านงบการเงินทำยังไงให้อ่านงบการเงินได้เก่งๆบ้างหรือว่าทำยังไงให้สามารถใช้บัญชีมองบัญชีออกได้เก่งๆบ้างนะครับ คำตอบคืออย่ามองงบการเงินในแบบของนักลงทุนนะครับให้มองงบการเงิน ในทุกมุมมองนะครับตั้งแต่หนึ่งคนทำงบการเงินเองก็คือนักบัญชีนะครับสองก็คือเจ้าของธุรกิจสามก็คือนักลงทุนนะครับลองไปเทคคอร์สเรียน บัญชีแบบที่ไม่ใช่นักลงทุนเรียนอะนักลงทุนเรียนเขาจะเรียนบัญชีแบบมีงบการเงินมาให้แล้วเราวิเคราะห์ถูกไหมลองไปเรียนแบบทำทำงบการเงินเองอ่ะเป็น business ก็คือว่ามี transaction มาให้ในแต่ละวันในแต่ละวันแล้วต้องปิดงบให้ได้อย่างเงี้ยนะครับเราจะได้ไปเข้าใจหลักการของงบการเงินทุกตัวนะครับว่ามันลงบัญชียังไงมันทำยังไงแล้วแต่ละตัวมันสำคัญหรือไม่สำคัญยังไงถ้ามันเกิดความผิดปกติในงบการเงินจะเห็นอย่างไรนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สำคัญมากสังเกตว่าเวลาเราอ่านงบการเงินแล้วเราไม่เข้าใจหรือคนที่แกะงบการเงินเก่งมากๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีความรู้ด้านบัญชีมาก่อนเช่นบางคนก็จบบัญชีบางคนก็จบบริหารที่เคยเรียนบัญชีมาก่อนนะครับเพราะว่าเขามีความรู้หลากสายหลายแนวที่ไม่ได้เป็น นักการนักลงทุนที่มาอ่านงบการเงินอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยลองไป take คอร์สเรียนนะครับเชื่อว่าหลายๆมหาลัยเนี่ยก็มีเป็นคอร์สระยะสั้นให้เรียนงบการเงินอย่างเดียวเลยอย่าลืมนะครับเรียนแบบเป็นคนบัญชีนะเป็นนักบัญชีไม่ใช่เรียนแบบเป็นเจ้าของทุนเออไม่ไม่ได้เรียนแบบเป็นนักลงทุนนะครับอย่าเรียนวิเคราะห์ให้เรียนทำดูนะครับจะได้มุมมองใหม่ๆมากขึ้นซึ่งผมเนี่ยเวลาทำบัญชีเนี่ยผมจะได้ sense มาจากการเรียนช่วงการเรียนบัญชีการเรียน entrepreneurship เนี่ยเยอะนะครับแล้วก็พอมันมาประกอบกับการวิเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นทุกมุมมองเลยครับมุมมองเจ้าของมุมมองคนทำบัญชีแล้วก็มุมมองคนอ่านบัญชีนะครับมันจะได้ความหลากหลายเนาะ อย่างที่สามครับที่ผมว่าอันนี้ก็ช่วยมากๆก็คือรู้จักคนเยอะๆครับ สิ่งหนึ่งที่ผมผมเนี่ยเล่าก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เจอคนบ่อยหรือว่าไม่ได้ชอบปาร์ตี้ hang out เป็นง่ายเป็น introvert เนอะก็ไม่ได้มีความชอบโอ้โหจะต้องไปเจอคนนู้นคนนี้นะครับแต่ จุดดีอย่างหนึ่งของการเป็น introvert ของผมนะครับก็คือว่าเวลาเจอหน้าใครก็ตามนะครับเจอหน้าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าใดก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ชอบคือชอบ deep conversation เออ มันสนุกดีนะครับแล้วก็คือคุยเรื่องลึกๆผมจะไม่ชอบคุยเรื่องผิวเลยนะครับเช่นสมมติวันนี้เจอเพื่อนคนรู้จักนะคนรู้จักใหม่เป็นอ่าสมมติเป็นพนักงานโรงพิมพ์อย่างเงี้ยอ่าเป็นเซลแมนอยู่ที่โรงพิมพ์เงี้ยผมก็จะถามเลยเออเป็นไงบ้างช่วงนี้ราคากระดาษเป็นยังไงอะไรเงี้ยเอ้ยแล้วต้นทุนการพิมพ์งานนี้มันเป็นยังไงพี่มันมันยังไงนะแล้วเวลาเปลี่ยนเพจเนี่ยมัน มันมันต้นทุนมันเป็นยังไงคือลองถามอะไรที่ deep deep down ลึกขุดลึกเข้าไปใน business อะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะทำให้เราเจอมุมมองใหม่ๆอะไรใหม่ๆซึ่ง หลายๆครั้งเนี่ยมันไม่ได้ใช้วันนี้ครับมันใช้ได้อีกห้าปีสิบปีข้างหน้า หลายๆเรื่องก็ใช้ในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนอะซึ่งแน่นอนแหละนั่นก็แล้วแต่ business ที่เราเข้าไปรู้จักนะครับยังไงก็สิ่งหนึ่งที่แนะนำก็คือรู้จักคนเยอะๆแล้วเมื่อเจอคนที่อยู่ต่างจาก business ของตัวเองเช่นสมมุติเราทำงานเป็นหมอเงี้ยถ้าเจอใครที่ไม่ใช่อาชีพหมอเนี่ยลองเข้าไปคุยหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเช่นเจอคนจากสำนักพิมพ์ลองถามเขาเอ้ยตลาดหนังสือตอนนี้เป็นยังไงบ้างตลาดอีบุ๊กดีไหมอะไรเงี้ยบางทีเราถามนู่นถามนี่มันได้ความรู้ใหม่ๆหรือเชื่อมโยงไปถึงหุ้นหลายๆตัวที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็ลองคุยดูครับลองพูดคุยลองเจอใครอะไรอย่างเงี้ยลองคุยเรื่อง business ลองหาความรู้พวกนี้ครับสะสมไว้แล้วก็ลองเขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ไว้วันนึงเราอยากจะรู้อะไรเนี่ยเราสามารถยกหูโทรหาได้หรือทักแชทไปคุยได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะได้มุมมองยิ่งถ้าเป็นคนที่ไม่เล่นหุ้นเลยเนี่ยผมจะชอบมากเพราะเขาไม่มี bias อะไรกับตลาดหุ้นเลยครับเขาก็จะมองกลางๆว่าสิ่งที่เขาเห็นจาก business เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ สี่นะครับก็คือ valuation เนี่ยทำให้เยอะๆครับสิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่า valuation เนี่ยถ้าให้เลือกระหว่างทำเยอะกับทำละเอียดผมจะเลือกทำเยอะ เพราะว่าละเอียดแค่ไหนก็มีสิทธิ์มีโอกาสผิดพลาดได้เยอะมากเพราะว่าอะไรครับเราวิเคราะห์อนาคต เราคาดการณ์อนาคตไม่มีใครแม่นหรอกครับว่าโอ้โห คาดการณ์อนาคตถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือการทำเยอะๆ เห็นประสบการณ์นะครับทำเยอะๆในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าทำเยอะๆ เปิดมาหุ้นร้อยตัวทำเล่นๆๆๆๆแล้วก็จบนะครับทำเยอะๆแล้วก็เก็บไว้ดูครับเก็บไว้ดูเวลางบออกเวลาราคาหุ้นวิ่งเนี่ยมันใช่ไหมมันใช่กับราคาหุ้นหรือมันใช่กับสถานการณ์ที่เราคิดไหมตอนนั้นเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าอะไรตอนนี้เรามีมุมมองว่าอะไรนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยช่วยหมดเลยนะครับคือใครถามว่าอยากจะ valuation เก่งๆเนี่ยทำยังไงนะครับคือผมรู้จักนักลงทุนจำนวนมากที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาไม่ได้ valuation เก่งแบบโอ้โหรู้จักทุกทฤษฎี สมมติฐานเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรร้อยแปดพันเก้านะครับเขาเข้าใจจริงๆว่าการ valuation เนี่ยคือการมองธุรกิจให้ขาดซึ่งเวลาเราจะลงทุนแล้วเราจะ valuation เนี่ยบางทีเราไม่ต้อง valuation ให้เป๊ะเช่นโอ้โหไม่ต้องได้แบบสี่สิบห้าบาทเป๊ะๆถึงจะลงทุนอ่ะบางทีถ้าราคาหุ้นมันหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยคุณจะสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทหรือห้าสิบห้าบาทหรือ in case คุณประเมินมูลค่าผิดไปเจ็ดสิบบาทอ่ะ คุณก็ยังซื้อได้เลยอ่ะเข้าใจไหมคือถ้า range เนี่ยมันมีความกว้างมันมี margin of safety นะครับดังนั้นเนี่ย valuation เนี่ยไม่ได้ต้องใส่ความเป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นอาศัยประสบการณ์มองให้ขาดมากกว่าว่าตรงไหนถูกตรงไหนแพงเงี้ยแล้วก็นำประสบการณ์ที่ได้จากการ valuation เยอะๆเนี่ยมาต่อยอดนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกว่าอย่าไปทุ่มเทอย่าไปจมปลักกับ valuation ตัวไหนนานๆเกินเหตุนะพยายามสกรีนก่อนรอบหนึ่งนะ valuation คร่าวๆก่อนถ้ามันเห็นโอกาสซื้อเนี่ยจะ valuation ละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ติดแต่ไม่ใช่ว่า valuation ละเอียดทุกตัวพอหมดตัวนี้หมดแรงแล้วอะแล้วพอไปเจอว่ายิ่งซื้อไม่ได้อีกอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเนี่ยเหนื่อยในการ valuation รู้สึกว่ามันยากมันซับซ้อนไม่อยากทำนะครับลองถอยออกมาก้าวหนึ่งนะครับทำทำแบบกำลังดีทำแบบสกรีนก่อนแต่จะละเอียดค่อยละเอียดแต่ไม่ต้องโอ้โหเก็บเม็ดละเอียดทุกตัวนะครับมันก็อาจจะยากเกินไปนะครับ สุดท้ายนะครับคือการไฟทำทำ financial projection นะครับการทำ financial projection เนี่ยสำหรับผมก็สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับก็คือทำเอ่อประมาณการงบการเงินในอนาคตนะครับซึ่งมันจะช่วยประกอบกับการ valuation นะครับเพียงแต่การทำ financial projection เนี่ยมันไม่ได้ใช้ในการ valuation อยู่อย่างเดียวนะครับมันเป็นการ recheck ว่าเราเข้าใจข้อมูลธุรกิจมากแค่ไหนเพราะเราต้องทำทำการทำนายอนาคตของหุ้นนั้นเช่นรายได้จะเป็นเท่าไหร่นะครับรายได้จะเป็นเท่าไหร่เนาะกำไรจะมาไหมต้นทุนจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่ายในการบริหารอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันจะต้องใช้ความเข้าใจใน business นั้นจริงๆเนาะคือถ้าคนไม่มีความรู้หรืออ่านมาไม่จริงเข้าใจไม่แจ่มแจ้งเนี่ยนะครับจะไม่สามารถ valuation เออจะไม่สามารถทำ financial projection ได้เพราะว่าจะงงเอ้ยอันนี้คืออะไรอันนู้นคืออะไรก็จะงงไปหมดนะครับคนที่ทำคนที่ทำ financial projection แล้วลื่นไหลเข้าใจเนี่ยนะครับมันแปลว่าเราเข้าใจ business นั้นจริงๆนะครับสามารถต่อยอดสามารถทำความเข้าใจคือสามารถเปลี่ยนความรู้ที่เป็นคุณภาพข้อมูลที่บริษัทให้เนี่ยมาเป็นข้อมูลเชิงปริมาณในงบการเงินใน Excel sheet ของเราเองได้นะครับซึ่งแปลว่าเราเข้าใจจริงๆหลายคนเนี่ยบอกว่าอ่าน business มาดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่พอให้ทำ financial projection หรือให้ลอง valuation หุ้นจริงๆเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่ารู้แต่เปลี่ยนเป็นตัวเลขไม่ได้ดังนั้นให้ลองหัดเปลี่ยนเป็นตัวเลขบ่อยๆนะครับจะได้คุ้นเคยแล้วก็เข้าใจจริงๆว่าเออการทำ valuation การทำ financial projection คืออะไรนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ห้า อย่างที่ผมอยากให้ลองทำสำหรับใครที่ทำข้อไหนได้ลองทำดูนะครับ ผมเชื่อว่าจะทำให้เป็นนักลงทุนที่เก่งขึ้นนะครับ หนึ่ง ก็คือการทำธุรกิจนะครับ สอง คือการเรียนงบการเงินแบบนักบัญชีนะครับ สาม คือการคุย deep talk กับ คนจากหลากหลายวงการนะครับ สี่ คือการทำ valuation ให้มากๆนะครับ แล้วก็ ห้า คือการลองทำ financial projection นะครับ แต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนเนี่ยมี detail มีความยากของตัวเองหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะลองทำอันไหนลองไปศึกษาเพิ่มว่าแต่ละอันมันทำยังไง เรียนรู้ยังไงนะครับ แล้วก็ลองค่อยๆฝึกหัดไปนะครับ ลองพยายาม push ตัวเองไป another level นะครับ พยายามทำตัวเองให้เก่งขึ้น หื่นกระหายในการจะศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่าไอ้ passion เหล่านั้นแหละนะครับ จะทำให้เราเป็นนักลงทุนที่เก่งขึ้นได้จริงๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้า ข้อที่ผมฝากไว้ อันนี้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก็ลองมาประมาณนี้เนาะ อันอื่นจะดีไม่ดียังไงผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ห้า ข้อเนี้ยทำให้ผมเป็นนักลงทุนที่เก่งขึ้นจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับลงทุนศาสตร์ PODCAST ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST